นี่เราจะมาหาผลบวกสิบพจน์แรกในรูปของการจัดรูปแบบนี้กันนะคะ โดยไม่กดเครื่องคิดเลขนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องสัญลักษณ์แสดงการบวก เรียนเรื่องสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ ดังนั้นเราต้องฝึกกันซ้ำๆนะคะ โดยการสังเกตแบบรูปแบบนี้นะคะหนึ่งคูณด้วยสี่คูณด้วยเจ็ดแบบนี้สองคูณด้วยห้าคูณด้วยแปดบวกด้วยสามคูณด้วยหกคูณด้วยเก้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจำนวนสิบพจน์นะคะถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเนาะเราก็ดำเนินการด้วยการสังเกตตัวสีแดงๆของเรานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่สิบเต็มสิบนะคะเราก็แอบคิดเลยตรงนี้เป็น i เนาะตอนนี้เป็น i ถัดมาสังเกตตัวที่สองนะคะที่วงกลมสีเขียวนี่นะคะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยจนถึงพจน์ที่สิบเป็นสิบสามนะคะ เราสังเกตว่ามันคือ i บวกด้วยสามถ้ายกตัวอย่างคือถ้าเป็นจำนวนแรกตรงนี้นะคะที่เป็นสี่ i เป็นหนึ่งเราให้เริ่มจาก i เท่ากับหนึ่งนะคะหนึ่งบวกด้วยสามเป็นสี่ ต่อไป i เป็นสองนะคะสองบวกด้วยสามเป็นห้าทำนองเดียวกับพจน์ถัดไปก็จะใช้สไตล์ i บวกด้วยสามถัดมา i บวกด้วยหกก็ได้มาจากตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้ถ้า i เป็นหนึ่งก็หนึ่งบวกด้วยหกเป็นเจ็ดตรงนี้ i เป็นสองก็สองบวกด้วยหกเป็นแปดสังเกตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสิ่งแรกของเราก็คือสังเกตกันเรื่อยๆนะคะถัดมาแล้วทำไง เราก็ดำเนินการคูณเข้าไปแบบนี้นะคะคูณแล้วก็จัดรูปแบบนี้ได้เป็น i กำลังสามบวกด้วย เก้า i บวกด้วย สิบแปด i i กำลังสามบวกด้วย เก้า i กำลังสองบวกด้วย สิบแปด i นะคะเมื่อเราเจอรูปแบบนี้เราก็ take summation เข้านะคะ take sum เข้า take sum เข้าอย่าลืมนะคะเราหาผลบวกสิบพจน์แรกเราต้องเขียน i เท่ากับหนึ่งถึงสิบ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะทริคดีๆเขาต้องการสิบพจน์แรกเราก็เขียน i เท่ากับหนึ่งถึงสิบถัดมาเราก็คิดถึงสูตรตามทฤษฎีบทแปดทันทีนะคะสูตรของ i กำลังสามเจอ n คูณด้วย n บวกด้วยหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วยสองแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะอย่าลืมจะ n เมื่อไหร่ใส่สิบจะ n เมื่อไหร่ใส่สิบทำนองเดียวกับตรงนี้ตัวแดงๆนี้เราคิดถึงสูตรของ sum i กำลังสองตามทฤษฎีบทแปดเช่นเคยนะคะเราก็แทน n ด้วย เท่าไหร่คะสิบนะคะก็แทนเหมือนกันแล้วก็ที่ sum i นะคะก็แทน n ด้วยสิบเหมือนกันเราก็ดำเนินการทำไง จัดการเลยนะคะทางคณิตศาสตร์ของเราแล้วก็นำมาบวกกันนะคะกับเคล็ดลับดีๆวันนี้ดูแบบรูปแล้วก็แทนค่าลองลองแทนค่าดูนะคะว่าใช่หรือเปล่าแล้ว